Yellow diamonds in the light. Now we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I've gotta let it go, let it go. We found love in a hopeless place. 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 Shine a light through an open door. Love and life I will defy. Turn away, 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I've gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 Found love. We found love in a hopeless place.
โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับทั้งสามคนขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ โค้ชปานครับ
เก่งทั้งสามคนนะคะ แล้วก็พี่ปันเข้าใจว่าทุกคนพยายามที่จะคุมออกมาให้ดีที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วมันพี่ว่าเพลงนี้มันมันคุมค่อนข้างยากนะคะ น้องมีนพี่ปันเห็นความพยายามในในบางช่วงมีนอาจจะรู้สึกว่ามันโหมันสุดคอมากเสียงมันสูงอะไรเงี้ยแต่ก็ก็เห็นว่าหนูพยายามทำจนมันถึงนะวาเนซ่าก็ทำได้ดีมากๆนะคะทำให้ทำให้เพลงนี้มันสว่างด้วยด้วยความเป็นหนูอะด้วยความเป็นสีของหนูแต่นาขวัญพี่ปันชอบความจริงใจของหนูที่ที่หนูใส่มาในเพลงพี่พี่เข้าใจว่าหนูคงอัดสุดชีวิต ไม่คิดอะไรละคือคือมีความรู้สึกว่าหนูโฟกัสอยู่กับเพลงได้ ได้โอเคได้เอาอยู่คือรวมๆแล้วบันว่ามันเป็นโชว์ที่น่าดูมากๆพี่กบค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชปานครับ เอาละครับโค้ชตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วนะครับว่าใครจะผ่านเข้าไปสู่รอบ Sing Off ครับ
หนักมากจริงๆนะคะสำหรับพี่วันนี้นะคะ เพราะว่า คือตั้งแต่ซ้อมแล้วพี่ รู้อะว่าทุกคนตั้งใจมาก อย่างมีนก็จะแบบ มี คือวันนี้หนูเริ่มสวยมากค่ะ เริ่มตั้งแต่หัวเพลงมา สวยจริงๆนะคะ ค่ะทำได้ดีนะลูกทำได้ดีเอ่อวาเนซ่าว่าเอ่อก็ คือมันมีลูกบางอย่างที่พี่รู้สึกว่า พี่ก็ต้องฝึกเป็นปีเลยกว่าจะได้อย่างนั้นอะมีเสน่ห์ค่ะ นาขวัญนี่เป็นคนที่เสียงเต็มแบบ dynamic ดี คือฟังแล้วรู้เลยว่าแข็งแรงเสียงแข็งแรงนะคะ เก็บตรงนี้ข้อดีทุกอย่างที่มี แล้วหนูร้องเพลงด้วยความสุข พี่รู้สึกโอเค ชอบนะคะ ในสามคนนี้พี่ต้องเลือกหนึ่งคนสำหรับคนที่พี่เลือกวันนี้นะคะ ขอให้เป็นตัวแทนเพื่อน ไม่มีใคร ดีไปกว่าใคร ให้เป็นตัวแทนกันนะคะสำหรับคนที่พี่เลือกวันนี้คือ วาเนซ่าค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องวานิสซ่านะครับได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ Sing Off ต่อไปนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับน้องมีนและน้องนาขวัญด้วยครับ
สู้ต่อนะคะ